คนบางคนเป็นมิตรคนบางคนก็เป็นศัตรู นะครับ ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกโอเคมาแล้วครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลก นะครับ ก็ ถือว่าเราไม่เจอลุงคนนั้นนะครับ วันนี้ก็ได้ จี เอ ทางขบวน หมายเลขอะไรฮะวันนี้ เสียเวลากันมาทั้งนั้นวันนี้ทั้งเที่ยวขึ้นเที่ยวล่องโดยเฉพาะเที่ยวล่องเนี่ยสำคัญนะครับเสียเวลามาทุกขบวน นะครับ จี เอ สี่ห้าหก นะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมแส
โอ้ย
ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่ยังติดตัวมา
บชสที่นั่งกว้างสองคันมาเลย
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่
โอเค
สองศูนย์หนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีพิษณุโลก
บชสที่นั่งกว้างแล้วก็มีที่จับมาสองคัน
ผู้โดยสารที่มีตั๋วขบวนโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ขึ้นจัดหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
อ่า โอเค นี่ก็เป็นรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งนะครับกรุงเทพหัวลำโพงพิษณุโลกบชสสองเก้าแปดบชส สองหกหนึ่งนะครับ อ่าโอเครอของนะครับ อ่า ผู้โดยสารก็ลงมาเยอะอยู่พอประมาณ นะครับ โอเคก็กำลังเอาของไปนะครับ อ่าระหว่างที่รถยังไม่ออกเนี่ย นะครับตู้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะพบบ่อยสุดในภาคใต้ เนี่ย ดูกว้างมาก เนี่ยเห็นไหมอันนี้แบบไม้อันนี้แบบโอ้โหกว้างมากอะท่านผู้ชม นะครับผมเห็นแล้วผมอยากขึ้นเลย นะครับก็ใช่ว่าจะมาในสายเหนือบ่อยนัก นะครับนานๆทีมานะครับตู้แบบเนี้ยนานๆทีมาเท่านั้น นะครับมาครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมแนะนำอีกสักครั้งแล้วกันถ้าคุณอยากเจอตู้เนี้ยและอยากนั่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปภาคใต้ นะครับเพราะว่าภาคใต้เนี่ย จะนิยมเอาตู้แบบเนี้ยมาทำเป็นรถท้องถิ่นซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้ว โอเคธงเขียวออกได้ นะครับ ภาคใต้เนี่ยมีทั้งตู้สีอย่างนี้แล้วก็ตู้สีเขียว นะครับ ชั้นสามก็มีมาทำเป็น
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้ว
รถท้องถิ่นนะฮะ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
โอเค มีคนขึ้นนะครับ
วังกลาง
โอเค
บางนาคเขาไกลดงตะขบ
เอาของขึ้นไปนะครับอ่า
ตะพานหิน เป็นสถานีต่อไปตามล
โอเค ก็อย่าลืมนะฮะวันนี้ ติดตามกันได้เลยนะครับเที่ยวล่องทุกขบวนตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสอง นะครับเป็นต้นไปนะครับ ล่าช้ามาเยอะโคตร หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เอ้ยโทษห้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เจอกัน โอเควันนี้ถือว่ารอดนะครับ มันมาไม่ได้หรอกสี่ศูนย์แปดก็ล่าช้าวันนี้ โอเค ไปยังสวยงามครับผมเดี๋ยวไปเจอทีมตอนด่วนพิเศษที่แปดนะครับ ตอนนี้ช้าอยู่ที่สี่สิบกว่านาที นะฮะโอเคงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับบาย